ส่งธีมไลน์แล้วเงียบไม่มีข้อความอะไรกลับมาเลย หลายคนตกใจว่าธีมไม่ผ่านหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว หลังจากที่เรากด Submit ธีมไลน์นะคะจะต้องใช้เวลาตรวจสอบประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็จะไม่มีข้อความอะไรแจ้งกลับมาเลยนะ ว่าจะต้องรอนานแค่ไหน แต่ถ้าได้รับการอนุมัติเมื่อไหร่ ไลน์ก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนมาหาเราทันทีเลยค่ะ ว่าอนุมัติหรือว่า approve แล้วนั่นเองค่ะ ถ้าหากยังไม่เกิน สาม วันก็ยังไม่ต้องกังวลนะคะ หลายคนที่เรียนกับ PannPam เคยร้อนใจแต่สุดท้ายธีมก็ผ่านได้สบายเลยค่ะ ถ้าคุณอยากทำธีมไลน์ขายได้จริง แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มยังไง รอกี่วันจะส่งยังไงถึงผ่านง่าย คอร์สธีมไลน์ของ PannPam สอนตั้งแต่ศูนย์เลยค่ะ อยากลองเริ่มวันนี้พิมพ์คำว่าธีมไลน์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ